หน้าของเว็บไซต์ของชมรมแล้วเนี่ยพอเจอรูปเราเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดปริ้นออกมาได้อ่านั่นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ
อ่าใช่ค่ะค่ะ ไม่ต้องมาขอสั่งอ่ะ
ไม่ต้องมาขอกับเราไม่ต้องมาขอกับเรานะครับ
ล้างลูกกับเรานะคะ
อืม นะฮะเดี๋ยวก็คงอีกสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้เราก็คงจะต้องประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆก่อนนะฮะรออีกสักพักหนึ่งวันนี้เท่าที่ผมเห็นนะครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับนะฮะมีท่านผู้กำกับมาร่วมงานด้วยนะครับใส่เสื้อสีชมพูเลยนะฮะใครที่ไม่เคยเห็นผู้กำกับ บ้านเรานะครับอยู่ทางด้านนี้แล้วนะครับรวมทั้งก็ยังมีคุณวิสิตโคชสิทธิ์นะครับ บริษัททัสโก้ทาโก้นะฮะมาร่วมงานด้วย นะครับ มีของววนะครับเท่าที่ผมจำได้นะฮะมาร่วมงานด้วยนะครับซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะฮะ
ค่ะก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะพอดีมีเหตุขัดข้องบางประการนะคะที่จำเป็นจะต้องเอ่อเปลี่ยนนะคะพิธีการดำเนินการวันนี้นะคะตอนนี้นี่คณะกรรมการตัดสินขบวนพาเหรดและผู้ถือป้ายนะคะกำลังทำงานกันอย่างหนักแน่นนะคะปกติแล้วเนี่ยทุกปีเราจะมีการเข้าสู่พิธีการจนจบ แล้วถึงจะมีการตัดสินขบวนพาเหรดนะคะแต่ปีนี้เพื่อเป็นการเอาใจนะคะสมาชิกที่เหนื่อยแล้วก็ร้อนนะคะเราจะเลื่อนการตัดสินขบวนพาเหรดและผู้ถือป้ายขึ้นมาอยู่ในอันดับต่อไป
ครับ ครับ
นะคะตรงนี้ถ้าได้ผลรางวัลแล้วเราจะประกาศทันทีนะคะ แต่ไม่ได้รับรางวัลแล้วอย่าเพิ่งรีบกลับนะคะอยู่ร่วมพิธีการให้เสร็จสิ้นนะคะจะได้
ครับ
สมบูรณ์นะคะ
ครับไหนๆก็ร้อนแล้วนะครับไหนๆก็ร้อนแล้วนะฮะก็
ไม่ร้อนนะไม่ร้อน
ก็ก็คือเอานะเอาตามความเป็นจริงนะครับแล้วก็ขอความร่วมมือนะครับเราก็
ค่ะ ค่ะ
อยู่เพื่อที่จะให้งานของเราสมบูรณ์แบบนะครับผมผมก็เห็นใจเนี่ยโดยเฉพาะชุดนเรศวรอย่างเงี้ยก็อาจจะร้อนนิดนึงชุดไทยๆอันนั้นก็อาจจะร้อนนิดนึงนะครับคงไม่นิดนะคงจะเยอะพอสมควรนะครับก็เดี๋ยว
ค่ะแต่โชคดีนะที่ฝนฟ้าตกมาทำให้เราเย็นสดชื่นกันบ้างนะคะ
ครับ ฮะ มีถ่ายรูปไหมผมอยากจะถ่ายรูปคู่กันหน่อยเหลือเกิน ครับลำดับต่อไปเป็นไงเอ่ย
ค่ะตอนนี้เราอดใจรอนะคะผลการตัดสินอย่างเดียวนะคะ
อ่าตอนนี้ก็ใจจดใจจ่อกัน
นะคะใกล้ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
นะครับ ตอนนี้คณะกรรมการของเรากำลังที่จะ รวบรวมนะครับคะแนนนะฮะคะแนนที่ได้ไป เดินดู ทุกๆบริษัทมานะครับว่าแต่ละบริษัทนะครับมีสมควรที่จะให้คะแนนยังไงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งพอคณะกรรมการเราได้รวบรวมคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วลำดับแรกเราจะประกาศเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าก็ประชาสัมพันธ์อีกนิดนึงนะครับสำหรับ ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับไม่ว่าจะอยู่ในขบวนอยู่นอกขบวนนะครับท่านใดที่มีความรู้สึกวิงเวียนขึ้นเหียนอาเจียนอะไรก็แล้วแต่นะครับด้านหลังประลัมพิธีเรานะครับมีรถ
ค่ะ รถพยาบาล
จาก รถพยาบาลจากโรงพยาบาลเมืองสมุทรปากน้ำนะครับเอามาไว้บริการ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดท่านใดขึ้นเหียนอาเจียนนะครับมีความรู้สึกว่าคล้ายจะเป็นลมนะฮะ
ค่ะ
เชิญได้นะครับด้านนี้นะครับยกมือขึ้นก่อนนะครับเราเกรงว่าเดี๋ยวจะไปไม่ทันนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ของเราไปหามท่านออกมา
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ค่ะอดใจรอนะคะเพราะปีนี้เนี่ยเราเพิ่มรางวัลให้นะคะคุ้มค่าแก่การรอคอยนะคะเพิ่มรางวัลให้อีกถึงสี่รางวัลนะคะจากเก้ารางวัลเป็นสิบสามรางวัลนะคะคุ้มค่ะ
โอ้เป็นสิบสามรางวัลเลยนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ
มีโอกาสที่ได้ลุ้นนะครับได้ลุ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับมีโอกาสได้ลุ้นมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะเพราะว่าเราเพิ่มรางวัลมากขึ้นนะครับ นะฮะหวังว่าในปีต่อๆไปนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์กันมาเลยนะครับว่าเราอยากที่จะให้ พี่น้องที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางปูทุกๆบริษัทนะครับได้เข้าร่วมในกีฬา ของชอปในครั้งนี้นะฮะด้วยวัตถุประสงค์ของความที่เราต้องการให้พนักงานของเราทุกๆคนนะครับได้เห็นถึงความสำคัญของการเล่นกีฬา
ค่ะขอขอเบรกช่วงเวลาสักนิดนะคะขอเรียนเชิญคุณจักกฤษนะคะใหม่ตาจักรและคุณชาญพงศ์นะคะที่บริเวณเต็นท์พิธีค่ะ
นะครับ ครับ
คุณจักกฤษคุณชาญพงศ์ค่ะขอเชิญที่เต็นท์พิธีค่ะ
ครับเราก็จะเห็นได้ว่ากีฬานะครับกีฬาเนี่ย สร้างคนให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับรวมทั้งนะครับก็อยากที่จะให้ พี่น้องเราทุกคนนะครับที่เป็นพนักงานได้ ห่างไกลในเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับเพราะว่า ฝ่ายบ้านเองนะครับก็มุ่งเน้นในเรื่องนี้นะครับเรื่องของยาเสพติดซึ่งเป็นพิษภัยอย่างมากนะครับบ่อนทำลายสังคมของเรานะครับก็อยากที่จะให้พี่น้องพนักงานทุกๆคนนะครับเห็นความสำคัญนะครับของการออกกำลังกายนะครับ ครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ รางวัลใกล้จะมาแล้วตอนนี้ที่เราเห็นกันอยู่เห็นไหมมองไปทางด้านนี้นะครับเขากำลังที่จะ brainstorming นะครับหรือภาษาไทยง่ายๆก็คือการสุมหัวกันอยู่นะฮะตอนนี้นะครับกำลังที่จะเอ่อเดี๋ยวจะมีคะแนนออกมาตอนนี้เรากำลังที่จะเอาคะแนนใส่ไปแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าให้มันรวมกันนะครับและเดี๋ยวจะเป็นคะแนนออกมาเพื่อที่จะ ประกาศให้สำหรับ ผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับปีนี้รางวัลเยอะมากเลยนะครับสิบสามรางวัลนะครับมากกว่า มากกว่างานสอยดาวที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์อีกนะครับงานสอยดาวที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์รางวัลใหญ่ไม่มากเท่านี้นะครับ มีแต่รางวัลเล็กนะครับเยอะ นะฮะก็ประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าที่วัดศรีจันทร์ประดิษฐ์เราจะมีการจัดงานสอยดาวนะครับเป็นงานประจำปีนะฮะในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีนาคมนะครับเผื่อว่าพี่น้องท่านใดอันนี้เท่าที่เห็นเห็นหน้ากันเนี่ยอยู่ อาศัยอยู่รอบๆการนิคมเกือบทั้งนั้นนะครับในหมู่สองของผมก็มีในหมู่สี่ของผู้ใหญ่ตรงในหมู่เจ็ดของผู้ใหญ่สุจริตก็มีนะครับ
ของ
ครับผม
เคียง เป็นลูกหลานของชุมชนใกล้เคียงนะคะ ใกล้แล้วค่ะอดใจรออีกสักนิดนึงนะคะเชื่อว่าทุกท่านมีความอดทนมากพอเพราะว่าใบหน้ายังยิ้มแย้มอยู่นะคะเตรียมรับคะแนนเตรียมรับการพิจารณาจากคณะกรรมการนะคะ
พร้อมกับทำใจ
ยิ้มไว้ค่ะสวยๆค่ะถ้าไม่ยิ้มอาจจะเสียคะแนนนะคะยิ้มไว้ค่ะยิ้มไว้
ทำใจยอมรับนะครับในสิ่งที่ <laughs> อันนี้จะเป็นช่วงสุดท้ายใช่ไหมที่เราจะให้คะแนนกันนะฮะ เท่าที่ดูนะครับ อะไรชุดสาลีอะไรนี่ก็สวย นะฮะอันนี้ของบริษัทอะไรนะฮะ ไทยอินเตอร์เนชั่นแนล ไดเมกิ้ง
ค่ะ
นะครับ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้น
ผู้ใหญ่อย่าชมอย่าชมมากไปนะคะไม่ดีนะคะใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวจะออกนอกหน้านะออกนอกหน้าเกินไปนะฮะ
สวยทุกขบวนนะคะทุกบริษัท
ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการนะครับโดยส่วนตัวของพิธีกรเองก็คงที่จะต้อง หาเรื่องพูดคุยว่างั้น <laughs> นะครับอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้โอ้โหรวมกลุ่มใหญ่เลยนะครับขออนุญาต นะครับอีกสักครู่หนึ่งตอนนี้คะแนน
โอ้ การตัดสินเข้มข้นมากกำลังเข้มข้นเลย
ออก ออกมาแล้วนะครับคะแนน
นะคะออกมาแล้วอ๋อลุ้นนะคะรอลุ้นดิฉันก็ตื่นเต้นไปด้วยนะคะ
คงออกมาแล้วนะครับ ครับ ครับทำให้ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อสักครู่ผมปวดฉี่นะฮะแต่ตอนนี้หายไปแล้วเพราะว่า
ตื่นเต้น ไปแล้วอ๋อค่ะ
ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นกับ
ค่ะความตื่นเต้นแทนสมาชิกค่ะ
สิ่งที่กรรมการเราได้ รวบรวมกันออกมานะฮะ
ทำงานกันอย่างหนักเลยนะคะเครียด เพราะว่าสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ
เราต้องประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะกลบเสียงของคณะกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นเพราะว่าคณะกรรมการเราเนี่ยใช้การระดมความคิดกันอย่างแบบถึงพริกถึงขิงมากนะครับเสียงมันดังออกมาเราเกรงว่าเสียงที่เล็ดลอดออกมาจะไปถึงหูของแต่ละขบวนนะครับเราเกรงว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้น
ปรึกษา ดัง เสียงดังมาก
ขบวนต่างๆก็คงจะต้อง รบกวนอย่ารำคาญผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่พยายามที่จะพูดคุยเพื่อที่จะให้เราไม่ได้ยินเสียงคณะกรรมการ รวบรวมคะแนนกันนะครับ เรามีหลายๆเรื่องนะครับที่จะประชาสัมพันธ์กันเอาเชิญคุณแจง
ช่วงช่วงนี้เราระหว่างที่รอเราประชาสัมพันธ์ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัทสมาชิกเราสักนิดดีไหมคะ
ครับ ดีครับ
นะคะไหนๆมาแล้วเมื่อสักครู่นี้เราไม่ได้ประชาสัมพันธ์เพราะเนื่องจากว่าเอ่อเรามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะแล้วก็
ดีครับ
กลัวเกรงว่าการดำเนินการวันนี้จะไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็เลยรวบรัดขั้นตอนตรงนี้ไป เดี๋ยวเรียนเชิญ คุณเกรียงไกรประชาสัมพันธ์
ครับได้ครับ
สมาชิกนะคะจะได้เป็นที่รู้จักกันว่าในนิคม
ครับ ฮะ
นะคะมีสมาชิกทำอะไรกันบ้างนะคะ
บริษัทแรกนะครับเป็นกลุ่มสยามบริษัทกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์จำกัดนะครับอยู่ซอย เจ็ด เอ นะครับผลิตกระดาษลูกฟูกและกล่องกระดาษลูกฟูกอยู่ตรงไหนเอ่ย
สยามบรรจุภัณฑ์เอส
สยามบรรจุภัณฑ์อยู่ด้านไหน
ซี จี ค่ะเมื่อกี้ที่เราหาอยู่นะคะเจอแล้วนะคะเอส
อ๋อด้านด้านตรงนู้น ด้านนู้นนะครับอยู่ทางด้านโน้นนะครับ
ซีจีกลุ่มสยามบรรจุภัณฑ์ค่ะ
ครับ บริษัท เคมแฟกจำกัดนะครับผลิต ผลิตและบรรจุเคมีการเกษตรนะครับอยู่ทางด้านไหน
เคมแฟกเคมแฟก
เคมแฟกเคมแฟกอยู่ทางด้านไหนเอ่ย
โอเค ถ้าไม่มีอาจจะเป็นไปได้ว่าสมาชิกอาจจะติดภารกิจนะคะแล้วก็ขอแจ้งความประสงค์มาว่าเราไม่ร่วมนะคะกรณีอย่างนี้ก็รับพิจารณานะคะแต่ว่า
อ๋อ ครับผม ครับ บริษัทต่อไปนะครับเป็นบริษัทจักรวาลเคมีจำกัดอยู่ไหนครับจักรวาลเคมีอ๋ออยู่นู่นนะ
เอฟ จักรวาลเคมีนะคะ
ผลิตเคมีภัณฑ์นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเคมีนะบริษัทต่อไปบริษัท จี พี วี เอเชียจำกัดอยู่ตรงไหนเอ่ย นะฮะ จี พี วี เอเชียจำกัด ผลิตโลหะขึ้นรูปและส่วนประกอบอิเล็กทรอนิกส์นะครับบริษัทต่อไปบริษัทเฉียวฟูไทยแลนด์จำกัดนะครับเฉียวฟูอยู่ตรงไหนครับเฉียวฟูนะฮะได้ยินและยกมือนิดหนึ่งนะครับเป็นบริษัทที่ผลิต ฟองน้ำวิทยาศาสตร์นะครับบริษัทเฉียวฟูนะครับบริษัทต่อไปบริษัทไทยเดอร์ไทยแลนด์ไทยแลนด์จำกัดนะครับผลิตแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ บริษัทต่อไปนะครับบริษัท จี พี เมนทันจำกัดนะครับผลิตชิ้นส่วนคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็บริษัทซันสตาร์เคมิคอนประเทศไทยจำกัดนะครับผลิตเฟืองโซ่รถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็จานดิสเบรกจักรยานยนต์นะครับบริษัทเซมไดประเทศไทยจำกัดนะครับผลิตกาวอุตสาหกรรมนะฮะ บริษัท Southeast Asian Packaging and Canning จำกัดนะครับผลิตอาหารทะเลนะครับบรรจุกระป๋องนะครับเราจับปลามาบรรจุใส่กระป๋องนะฮะ บริษัทต่อไปนะครับบริษัท ดับเบิลยู อาร์ Great Thailand จำกัดนะครับผลิตผลิตภัณฑ์ทางเคมีนะครับแลกเกอร์นะฮะบริษัทดูล่าฟาเทนฟาเทนเนอร์จำกัดนะครับผลิตน็อตสกรูนะฮะแล้วก็บริษัทไดเมทสยามนะครับจำกัดมหาชนนะฮะในนี้ไม่มีรายละเอียดมานะครับบริษัทธีรไทยจำกัดมหาชนนะครับอันนี้ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้านะครับอยู่ตรงซอยแปดสี่นะฮะบริษัทต่อไปนะครับเป็นบริษัท T Quality จำกัดนะครับเป็นที่ปรึกษาระบบ ไอ เอส โอ นะครับ บริษัททัสโก้ทราโฟจำกัดนะครับอันนี้ก็ผลิตหม้อแปลงไฟฟ้านะครับ บริษัทเทพวัฒนาจำกัดนะครับผลิตและบรรจุยาเคมีทางการเกษตรนะฮะบริษัทไทยโกเบเวลดิ้งจำกัดนะครับผลิตลวดเชื่อมไฟฟ้านะครับบริษัทไทยนิโก้เมทัลอินดัสทรีจำกัดนะครับอันนี้ผลิตแตรรถยนต์นะครับและรถจักรยานยนต์นะครับรวมทั้งแตรมือด้วยนะครับบริษัทไทยนิชชินเซฟุงจำกัดนะครับ ผลิตผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูปนะครับบริษัทไทยวิจิตรซีเคียวริตี้พรินติ้งจำกัดมหาชน นะฮะอันนี้ผลิตเอกสาร ปลอดการทำเทียม นะฮะ แล้วก็บริษัทไทยปักเกอร์ไลซิ่งนะครับผลิตเคมีภัณฑ์ล้างแผ่นเหล็กนะครับรวมทั้งโลหะชุบ โลหะแข็งนะครับบริษัทไทยฟินจำกัดนะครับก็ผลิต ส่วนประกอบหม้อแปลงไฟฟ้านะครับบริษัทไทยฟิน บริษัทไทยฟูคูวีจำกัดนะครับบริษัทไทยฟูคูวีจำกัดนี่ก็ผลิต ชิ้นส่วนที่เป็นทำจากพลาสติก นะฮะเกี่ยวกับพวกกรอบตู้เย็นนะฮะถ้าถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่จำไม่ผิดนะครับรวมทั้งโครง โครงของอะไรนะทีวีนะครับทำนองนี้ บริษัทไทยโซเลตแบตเตอรี่จำกัดมหาชนนะครับก็ผลิตหม้อแบตเตอรี่นะครับบริษัทไทยอินดัสเทรียลแก๊สนะครับจำกัดมหาชนก็ผลิตแก๊สอุตสาหกรรมนะครับแก๊สทางการแพทย์อุปกรณ์เชื่อมตัดโลหะนะครับแล้วก็บริษัทไทยอินเตอร์เนชั่นแนลไดเมกิ้งจำกัดนะครับอันนี้ผลิตแม่พิมพ์นะครับชิ้นส่วนรถยนต์โดยการปั๊มขึ้นรูปนะครับบริษัท ที ไอ เค Manufacturing จำกัดนะครับอันนี้ไม่มีรายละเอียดมานะฮะบริษัทนักโต ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ผลิตเหล็ก เล็บพิมพ์ ลบตะเข็บนะครับแล้วก็บริษัทเนสเล่ ประเทศไทยจำกัดนะครับก็ผลิตผลิตภัณฑ์ครีมเทียมนะครับ บริษัท